หาเอ้าแห่ออกมาทอดเกือบได้นอนรักเรา ออกมาจิบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้หอยก็ไว้ตู้ทันที่ตั้งไอ้ว่าสิเมาโดนเราเพียวเพียวละเอียวใส่เดียวหอยก็เสียวสั้นหลังจังมันมาเป็นกระสังแน่นอนน้องหนักดังเจ้าเศร้าสา อย่าไปเฮ็ดจังคนเออ เมาแล้วก็นอนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปอย่าไปครับเขาให้รถแห่เด้อ
เอาพ่อพี่น้องไปหากินหมกหัวกันแล้วกันครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องหมกหม่ำเมื่อกว่า กินบ่ผู้สาว เมื่อนี้เฮียนข่อยเพิ่นไปภาษาที่ถอยลงทงมาหาหอยหาเห็ดและหาป่าเพิ่นสอนอยู่พวกเพิ่นได้หัวมาอย่าที่นาแมงดาและกบน้อย มื่อนี้เฮียนข่อยประมาณหกโมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงหอม
ครับสวัสดีครับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้เราก็มารีวิวครับเป็น power อ่าเล็กๆในบ้านราคาถูกๆนะครับราคาแบบถูกสุดๆในตอนนี้แล้วครับที่มีมานะครับก็มารีวิวให้ดูครับเป็นยี่ห้อ เอ วัน นะครับ พี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์คูณสองนะฮะตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์คูณสองนะครับมันจะมีสองรุ่นนะฮะจะมีสามร้อยห้าอ่าสามร้อยวัตต์ สามร้อยวัตต์คูณสองนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์คูณสองนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์คูณสองนะฮะ อ่าตัวที่เปิดอยู่นี่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์คูณสองนะครับก็ ข้างละหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสี่โอห์มได้นะครับหมายถึงข้างละสองดอกนะครับก็ที่ผมเปิดอยู่เนี่ยคือข้างละสองดอกนะครับ เบสสิบห้าสองดอกนะครับแล้วก็กลาง กลางสิบสองข้างละสองดอกนะครับ เนี่ยครับก็ ถูกสุดแล้วครับตอนนี้พอดีอ่าเสนอมาเราก็ลงมาขายให้นะครับตัวนี้ อ่าเป็นมอบอ่าระบบ switching นะครับตัวนี้จะหนักประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับก็ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับรุ่น พี เอ หนึ่งพันสองร้อยนะฮะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจัดโปรให้เลยจัดโปรก่อนปีใหม่ให้เลยนะฮะอ่าเดี๋ยวจะจัดโปรสองรุ่นนะจะมีรุ่น พี เอ หนึ่งพันสองร้อยนะครับนี่ที่เราเปิดอยู่เป็นรุ่น หนึ่งพันสองร้อยนะครับ อ่ารุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์คูณหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับก็คือ channel ละหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแล้วก็ส่วนรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นสามร้อยคูณสองนะครับก็คือ channel ละสามร้อยนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะมา ก็เดี๋ยวเรามาทำราคาให้นะครับตามที่บอกครับอ่ารุ่นนี้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับคูณสองนะครับคือ channel ละหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะตัวนี้นะครับจัดโปรนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับรุ่นนี้นะฮะฟังเสียงรุ่นนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มาฟังเสียงรุ่นนี้อีกนะครับรุ่นนี้ก็จะรุ่นใหญ่ขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะท้ายคลิปเราจะผ่าเครื่องให้ดูนะครับว่าไส้ในประมาณไหนนะครับต้องบอกไว้ก่อนตรงนี้เป็นระบบ switching นะครับน้ำหนักจะอยู่สองโลถึงสามโลแค่นั้นนะครับไม่หนักนะครับแล้วก็ความลึกก็อยู่แค่เก้านิ้วนะครับเราก็คือ เป็นแอมที่แบบราคาประหยัดนะครับใช้ฟังในบ้านได้แล้วมีการรับประกันนะสินค้ามือหนึ่งนะครับประกันให้หนึ่งปีนะฮะตัวนี้นะฮะถ้ามีปัญหาก็ส่งซ่อมส่งเคลมกันได้ที่ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับก็ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับก็เสียงก็ตามนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ สามร้อยห้าอ่าสามร้อย สามร้อยคูณสองนะครับสามร้อยบวกสามร้อยตัวนี้ก็อ่าราคาอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวจัดโปรให้ สองพันห้าร้อย พอนะครับตัวนี้รวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์ครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปลองฟังตัวนู้นนะฮะนะแล้วก็ pre ตัวนี้นะ pre เอ็ม เค ซี นะครับบลูทูธ ยู เอส บี นะฮะตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ นี่ครับผมเปิดโดยใช้บลูทูธนะครับไม่ได้เชื่อมต่อสายใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็ บลูทูธ ยู เอส บี นะครับมีไมค์มี Echo นะครับอ่ามีไฟวิ่งนะครับแยก sub ด้านหลังนะตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับก็ ใครจะซื้อแบบยังไงอะงบแบบเริ่มต้นนะครับซื้อตัวนี้ไปขับเบสซื้อตัวนี้ไปขับกลางแหลมนะครับซื้อตัวนี้ไปเป็นปีนะครับสองสองตัวอะไรประมาณนี้ก็งบก็อยู่แค่เท่าไหร่เองนะ อ่าหกพันกว่าบาทนะฮะหกพันห้านะฮะสามตัวเนี่ยอยู่ หกพันห้าร้อย เองนะครับก็สามารถเปิดเบสเปิดกลางนะครับเบสสี่ใบกลางสี่ดอกอย่างนี้ได้แหละครับก็ เดี๋ยว ฟังตัวนี้อีกตัวแล้วเดี๋ยวมาฟังฟังรุ่นใหญ่กันบ้างครับและท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะถอดไส้ในให้ดูแล้ว
เสียงปรบมือให้กับพวกเราทีมงานไทยรถแห่
เดี๋ยวเราย้ายไปเปิดตัวอ่าสามร้อยวัตต์กันบ้างนะครับว่าเสียงแบบไหนนะครับก็ สองพันห้าร้อย นะครับ อย่าหลงนะฮะไอตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ นี่นะครับข้างละหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ข้างละสามร้อยนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับเปรียบไปทางครับเดี๋ยวมาฟังตัวนู้นครับเดี๋ยวต่อให้ฟัง ครับมาแล้วครับก็เดี๋ยวนี่นะครับต่อเรียบร้อยนะครับเร็วไหมฮะ <laughs> ก็รุ่นนี้นะครับรุ่นสามร้อยคูณสองนะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับเก็บปลายทางนะครับตัวนี้โอ้โหฟังในบ้านฟังนอกบ้านร้องคาราโอเกะนะครับต้องการแบบแอมถูกๆนะครับเอาไปเปิดเอาไปใช้กันขับกลางขับแหลมขับ sub นะครับก็ตามกำลังวัตต์ได้เลยครับตัวนี้ก็สามร้อยคูณสองนะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับก็เบสก็จะแรงขึ้นมากว่าตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้มันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ตัวนี้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสองนะครับตัวนี้ก็เอาไปทำกลางก็ได้ทำเบสก็ได้ครับแล้วแต่เราครับ
Oh baby my fucking love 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 fucking love I love you เพียงสุบอกฉันว่ารัก ดังได้ ขอบคุณครับผม อาจไม่ใช่สาเหตุ อยู่ตรงนี้เพียงวันไหนที่ต้องการ รักเธอที่อยู่ที่ผมไม่รู้เข้าใจ จึงผมมีแค่ได้แต่ผมพอที่จะให้ที่คุณคนเดียวไม่เคยจะเลี้ยวแลใครฉันว่าที่พูดไปผมไม่ได้ร้อนแค่ฉัน
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Power Amp นะครับ รุ่นถูกของเรานะครับเพียงขนาดแค่ หนึ่ง ยู นะครับนะครับลึกเก้านะครับ เป็นระบบ switching นะครับ มี สอง รุ่นนะฮะย้ำนะฮะมี สอง รุ่นนะฮะรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์คูณสองนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์คูณสอง ก็อยู่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น สามร้อย นะครับ คูณสองนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย นะครับ รวมส่งเก็บปลายทางแพงกว่า ห้าร้อย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดข้างในนะครับ ว่ามันมีประมาณไหนนะครับ ก็เป็นระบบ switching นะครับ มันก็จะไม่ค่อยมีอะไรบ้างครับ แต่ว่ามันสามารถเปิดได้นะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ อยากเปิดก็เปิดกันได้เลยนะครับ เบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ ศูนย์ แปด สอง นะครับ ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ นะครับ แคปหน้าจอกันไว้นะครับ หรือว่าจะโทรมาเบอร์ร้านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ เอ่อ เปิดไส้ในกันดีกว่า มา นี่ครับ ตัวนี้ก็นี่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสองนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ สามร้อยคูณสองนะครับเอาไปเลย นี่ครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นระบบ switching นะครับ แล้วมันก็จ่ายออกนะครับลำโพงได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีมันเป็นระบบรุ่นใหม่หมดแล้วนะครับ จะแลเหมือนไม่มีอะไรมากครับ แต่ว่าเปิดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบ switching นะครับ แล้วก็แผงนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวตัวนี้อะไรนะหนึ่งร้อยห้าสิบคูณสองนะครับ ข้างละหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบนะครับ ใช้กันได้ยาวๆเหมือนกันนะครับเอาไปอีกตัว ตัวนี้สามร้อยคูณสองนะครับสามร้อยคูณสองก็ อ่า switching ก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีแผงนี่ครับ ก็จะเยอะขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนั้นก็จะแรงกว่านะครับ ตัวนี้ก็ สามร้อยคูณสองนะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อยนะครับ รวมส่งเก็บปลายทางน้ำหนักอยู่ประมาณ สองถึงสาม โลนะครับ ไม่หนักอะไรมากนะครับ ก็สำหรับเบาๆฟังในห้องในบ้านอะไรเพลินๆได้หมดนะครับ หรือว่าจะเอาไปเล่นกลางแจ้งก็ได้นะครับ แล้วมาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะฮะ ก็จะมีขาเข้านะจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สอง Channel ครับ Channel หนึ่ง Channel สองจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะฮะ แล้วก็ออกลำโพงก็จะเป็น Speakon นะฮะ ไม่มีลำโพงแบบหมุนๆให้นะฮะ ก็จะเป็น มาตรฐานนิดนึงนะครับ การการออกการเข้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับแอมตัวนี้นะครับ ราคาถูกของเรา เราก็จัดมาให้ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ร้องไม่ตอบคำถามมันปวดหัวร้องได้ช่วยกัน เดี๋ยวมันจะมาเจอ ที่เราของเราจะวุ่นวายฉันจะเป็นอย่างที่ไม่ไล่ไม่พ้นนะไม่รับสายวันนี้ขอ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Power ตัวถูกของเรานะครับ วันนี้เราก็รีวิวกันมา เดี๋ยวผม อ่าเดี๋ยวผมตั้งเซตใหม่ดีกว่า ตั้งให้เป็นชุดเดียวนะครับ ว่าประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ หรือใครจะต้องการนี่ครับ เดี๋ยวแปลงมาให้แล้วนะครับ นี่เอาไปเรียงกันหมดแล้วนะครับ หรือใครต้องการอ่าแค่นี้นะครับ pre แยก sub หนึ่งตัวนะครับอ่า อ่ารุ่นร้อยห้าสิบคูณสองนะครับ ไปขับกลางหนึ่งตัว แล้วก็รุ่นสามร้อยคูณสองไปขับเบสหนึ่งตัวก็แบบนี้นะครับ ก็จะ เนี่ยครับพันเก้าเก้าสิบพันเก้าเก้าสิบสองพันห้านะครับนี่นะครับ รวมกันแล้วก็อยู่หกพันห้าร้อยนะครับสำหรับเซ็ตเครื่องปรุงชุดเครื่องปรุงวะเครื่องปรุงชุดนี้นะครับ จบอยู่หกพันห้านะครับ ใครเอาชุดนี้นะฮะหกพันห้านะครับ เราแถมสายพ่วงไปด้วยนะครับ พี่ก็ไปถึงพี่ก็ต่อลำโพงของพี่ได้เลยนะฮะต่อลำโพงที่มีลำโพงอยู่แล้วนะครับลำโพง sub bass คู่หนึ่งกลางแหลมคู่หนึ่งนะครับ ต่อได้เลยนะฮะหรือจะมี sub bass สองใบ นะครับผมก็เนี่ยเซตเนี้ยสามารถเปิดได้เลยได้ได้ pre บลูทูธ ยู เอส บี มีไมค์มี Echo ด้วยนะครับ แยก sub นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับชุดสำหรับชุดนี้เห็นไหมฮะ
คนนู้นเลย แน่นอนอยู่แล้ว เช็คเอาแล้วเด้อายุก็เศร้าก็มีฉันก็แม่เล็กพอแล้วก็มีหลายมาคอยทุกคนกันเงินกันคอยดูแลกันแม่มาต้องเป็นห่วงดอกผู้ใส่เราที่เขาบอกไม่ต้องเป็นห่วงฉันคือต้องกำลังควรจะหาเป็นสัญชาตญาณคือต้องสร้างพันหลอก แต่ดูว่าไม่เห็นแห้งฉันก็ต้องไปหลอกแต่ดูว่าไม่แห้งฉันจะหายใจเลยหรอกแต่แต่ก็เป็นน้องเราว่าอะไรหรอกแต่ว่าถึงว่าคนเราจะเป็นอะไรเนาะ รอแบบมีเสน่ห์ วันแบบมีสไตล์ผู้สาวยุคใหม่แต่คนแค่ก็ต้องงามเพื่อนกันมาเข้าแถวเรียงหน้ากระดานออกมาชาวมากันหากันให้บ้านละอ่อน ฮอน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 ผู้ใดก็ไม่ได้เอาเบื่อฮอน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 ผู้ใดมานั่งให้โต ฮอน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 ผู้ใดยกแม่แม่เขาแม่สั่งฮอนใจคือเราหมอลำแคนของเรานี่แหละพวกเขา ใส่สร้างหันหลอก ใครเอวดีโยกไว้โยกไว้
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กับชุดนี้นะครับ power amp นะครับร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ สองข้างละร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะราคาพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ข้างละสามร้อยวัตต์นะครับ ราคาสองพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็ปีพันเก้าร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะครับ นะครับผมรวมส่งเก็บปลายทางครับ ถ้าใครเอาเซตนี้แบบนี้นะครับหกพันห้าร้อยนะครับ รวมส่งเก็บปลายทางแถมสายต่อให้ครบชุดนะครับยังไงก็โทรมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาชุดนี้ไปจัดกับสิบห้านิ้วนะ อ่าสิบห้านิ้วเบสสิบสองนะครับ ถ้ารวมตู้ด้วยชุดนี้ก็น่าจะจบอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับ เดี๋ยวผมทำออกมาแล้วกันว่าเครื่องปรุงด้วยนะครับ ตู้ด้วยนะครับ พร้อมฟังอยู่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาฟังกันครับสำหรับเครื่องปรุงชุดนี้ เจาะเจาะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทางช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็เพจ Facebook ก็พิมพ์ได้เลยนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทักมาได้เลยนะครับหรือว่าจะเบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับหรือจะ add ไลน์เบอร์ก็กดเบอร์นะครับอย่าไปกดช่อง ไอ ดี นะครับก็ add เบอร์นี้มาได้เลยนะครับร้านอยู่นะครับปากทางวัดวังตะกูนะครับอยู่ละแวกมหาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับมาไม่ถูกหรือยังไม่อยากมามายังไงก็กด Google Google Map นะครับ นะครับโทรก่อนก็จะดีมากนะครับเพราะช่วงนี้งานต้องไปส่งเยอะนะครับนี่ครับเตรียมไปส่งนะครับ นี่ครับอยู่บนรถนะครับของเตรียมไปส่งอ่ะหลบกันหมดแล้วนี่นะครับ เตรียมไปส่งอีกหลายๆที่นะครับช่วงบ่ายอาจจะไม่ค่อยอยู่นะครับถ้าช่วงเช้านะครับ อ่าแปดโมงถึงเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ยอยู่แน่นอนครับพอหลังจากบ่ายโมงอาจจะต้องไปส่งของกันบ้างครับก็ขอประทานอภัยพี่ๆที่มาแล้วไม่เจอนะครับร้านย้ายมาอยู่ก่อนถึงปากทางวัดวังตะกูนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
โอ้เห็นแล้วอยากเท คือจะสิพาไปทานเห็นนะ ไอ้กะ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 ที่ว่าว่าไอ้นั้นความก็ดีกูว่าว่าไอ้แพ้ความเราซีซีซีขอดูเอลซูรินหน่อยแล้วเอาจ้าทลาเธอยาวถึงใหญ่เอ้าลูกกูเดินถึงเจ๊จะดอ อันนั้นแล้วมันละของแท้พอใจพูดพอและชาพูดมา
ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับฝากกดติดตามไว้นะครับมีอะไรเราจะมาลงโปรโมชั่นครับ power พันกว่าบาทก็มีแล้ว สองพัน กว่าบาท สามพัน ก็มีนะครับ สามพัน เป็นตัวนั้นนะฮะ สามพันเก้าร้อย นะครับจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ Storm นะครับรีวิวกันไปหมดแล้วนะวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ